ผู้ชมต้องบอกเลยว่าดาราบางคนนะคะเวลาเขาเจอคำถามที่เขาไม่อยากจะตอบเนี่ย
อืม ค่ะ
หลายคนมีวิธีการเลี่ยง
โอ้ยวิ่งหนีก็มีนะ <chuckles>
บางคนเนี่ยหนักเออสี่คูณร้อยเลยอ้าวก่อนหน้านี้เป็นนักวิ่งเหรออยู่ๆมาเป็นดาราอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าบางคนค่ะเขาบอกว่ามีวิธีหักหลบที่แยบยลกว่านั้นไปดูซิขวัญอุษามณีมาลูกไม้แบบไหนค่ะ
ค่ะ
ถามลอยกระทงดีกว่าค่ะว่า <laughs> ว่าลอยกระทงปีนี้ขวัญจะได้ไปลอยกับใครหรือเปล่ารอวันลอยกระทงของขวัญดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งเหลือเพิ่งลุ้นถามกันเรื่องวันวาเลนไทน์เลยผ่านไปแล้วด้วยรอวันข้างหน้าดีกว่าเนาะ ฮะขวัญบอกว่าให้ลอยกระทง <laughs> ลอยกระทงเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
หรือว่าอยากให้ผู้ชายเป็นคนแบบออกมาพูดก่อนบ้าง
คือตอนนี้เป็นเรื่องของละครนะคะละครขวัญก็อยากให้คนติดตามชื่นชอบเราจากจากนักแสดงก่อนดีกว่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นประเด็นกันไปนะคะสำหรับดอกไม้วันวาเลนไทน์นักข่าวก็ถามแล้วใครให้ขวัญก็บอกว่าให้ถามไปเรื่องเทศกาลอื่นดีกว่าวันวาเลนไทน์มันผ่านมาแล้ว
โอ้โห น้องขวัญลูกลอยกระทงมันวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งสิ้นปีเลยนะ
พฤศจิกายนนู้น
นี่มันเพิ่งเดือนเดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เอง
เออ พอนักข่าวถามอ่ะโอเคให้ถามเรื่องลอยกระทงงั้นนักข่าวถ้าถามว่างั้นจะไปลอยกับใครขวัญบอกว่าขออนุญาตถามกระต่ายบนดวงจันทร์ก่อน
ค่ะ
เออเอากับเธอสินะคะ
อืม
ก็ต้องนี่แหละเป็นอีกสเต็ปเทพหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับการที่อยากจะเลี่ยงการตอบคำถามของพี่ๆสื่อมวลชนแต่ก็ต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าได้รอยยิ้มกลับบ้านไปแล้วกันนะคะนักข่าว
ก็น่ารักดี
เออ
ก็เลี่ยงเก่งอะ
อ่ะ
ว่าขอตอบได้แค่ว่าเรื่องลอยกระทงอย่างเดียว อ่ะลอยกระทงนี้เราจะไปกับพี่เขาป่ะคะ เออเดี๋ยวถามกระต่ายก่อนเดี๋ยวถามกระต่ายก่อนบนดวงจันทร์ว่าอยากให้ใครไป ลึกไปไหมไปแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ขอบคุณค่ะ
น้องขวัญ